โอ้นี่ อะไรคิด
สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับฟาร์มปลาคาร์ฟเล็กๆที่ระยองนะครับ วันนี้ท่านเจ้าของปลานะครับ มาเยี่ยมลูกๆนะครับ
นี่อะไรที่มาก่อนเลย
สวัสดีคุณหนูครับ
สวัสดีครับ
คุณหนูนะครับ เดินทางมาจากสัตหีบนะครับพลูตาหลวงครับ บ่อแก เพิ่งเสร็จไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ ลูกๆขอยืมบ่อทำสระว่ายน้ำก่อนนะครับ เพราะนั้นแล้วเรื่องการลงปลาเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าลูกของคุณหนูจะอยู่ในนี้ นานแค่ไหนนะครับ อยู่ที่เด็กๆที่บ้านว่าจะอนุมัติให้ลงปลาเมื่อไหร่นะครับ คาดว่าพอเราแช่ น้ำเนี่ยประมาณสัก3 สัปดาห์คุณหนูคิดว่าจะเป็นไปตามแผนไหมย้ายลูกๆกลับไปลงหรือว่าจะ ยังให้คำตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังสนุกมากครับ
อ๋อถ้าให้ ต้องรอนะ ต้องรอเจ้าของบ่อตัวจริง
ครับผม ตอนของบอลจริงอนุมัติ
อนุมัติก่อนนะครับ
ครับ
เพราะนั้นแล้วคุณหนูก็จะแอบมา ช็อปปลาแล้วก็เก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เพิ่งให้ข้าวปลาไปนะครับ เมื่อเช้านะครับ เด็กๆอาจจะอิ่มหน่อยขึ้นมาแล้วนะครับ
อะไรที่มารุโดะพี่
คาราชิใช่ครับ ถูกต้องครับมารุโดะ แล้วก็จะมีโฮกุในนี้ส่วนใหญ่เป็นซาไกนะครับซาไกแล้วก็จะมีมารุยาม่ามีโชวะไดนิชินะครับ
เฮียพี่เฮีย
ฮิเนี่ย ฮิอุสริมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าฮิตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับพี่สานนท์นะครับ อยู่ตัวเมืองระยองนะครับ มีเจ้าของแล้ว ก็คือก็สามารถชื่นชมได้ทุกตัวคุณหนู แต่จะเป็นเจ้าของทุกตัวไม่ได้นะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลแล้วก็เลี้ยงอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่า
ตัวนั้นพี่มารุโดะใช่ไหม
ไอ้สองตัวนี้ ไม่ใช่สองคาราชิสองตัวนี้เป็นโอกาวะนะครับ อันนี้เอามาจากคุณตุลนะครับ เจ้าของมีแล้วด้วยนะครับ เจ้าของอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อยู่ที่เชียงใหม่ ฝากเลี้ยงตั้งแต่ตอน 25 เซนได้นะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ 35 แล้วนะครับ ที่นี่เราฝากเลี้ยงฟรีนะครับ ฝากเลี้ยงฟรี คุณหนูจะทำบ่อที่บ้านเป็นสระว่ายน้ำปีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ที่นี่มาเอากลับอีกทีหนึ่งไซส์6ไซส์ 7ได้เลยนะครับ
ใช้หกใช้เจ็ด ต้องเอาอาหารมาฝากได้
ดู คุณหนูตัวนี้มารุโดะครับมารุโดะ ตอนที่รับมาประมาณ 63 เซนนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมเอานิสัยเข้ามาตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะค่อยหมานะครับปลาคุณโต้งนะครับ ตาแดงด้วยนะครับคาราชิตาแดงสีสว่างไหม เหลืองสีจัดจ้านมากนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 65 66 แล้วนะครับ มาอยู่กับผมประมาณน่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ มันเห็นแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบอาการที่แบบเนาะ เงินในกระเป๋ามันอยากไหลออกมากเลยนะครับ <laughs> พอส่งเขาเป็นปลาที่จะใหญ่มากๆนะ
ใช่ดูแล้ว
เขาหนามากนะครับ body เขาสุดยอดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะกินข้าวไปแล้วนะครับ พวกโฮกุอยู่ข้างล่างมีเจ้าของหลายท่านเลยในนี้นะครับ คลิปดีๆนะครับ ที่ RAYONG KOI FISH FARM นะครับ ขอบพระคุณคุณหนูมากนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ